หวัดดีจ้าพี่น้อง หวัดดีสุขุสุคนจ้า ทุ่งดอกหญ้าฟันสิงโต มาวันนี้เหลือง เหลืองเป็นหย่อมๆ ยายขุดเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ขี้ดินเหนียวเหนียว ขุดเบิ่งอันเดียวก็เมียแล้วล่ะ <laughs> ฮะ งามบ่จ้า เบิ่งเบิ่ง เผิ้งเด้นั่น ยายสิเอาเผิ้งให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ เผิ้ง เผิ้งเพิ่นมาตอม ฮะ เนี่ยตัวหนึ่ง เผิ้ง อุ้ยงามพี่น้องเบิ่ง ยายสิซอยเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ใบ ยายตากอบแห้งไว้แล้วก็บดบด ชงกินกับกาแฟพี่น้อง เพิ่นสิออกขมนิดนิด กลิ่นหอมเพิ่นคือจั่ง กลิ่นหอมคือจั่ง เอ่อ อิหยังอะ ชาเขียวพี่น้อง กลิ่นเดียวกัน กลิ่นแรงๆคือกัน นี่ ชงกินกับกาแฟ ผู้ใดอยากประมาณแบบว่าอยากลดความอ้วน แบบสรรพคุณ ยาเพิ่นหลายหลายหลายอย่างพี่น้อง แก้บวมแก้ นี่ หมอฝรั่งเพิ่นวิจัยออกมาแล้วนี่ ฟันสิงโต อันนี้ใบเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ ใบของเพิ่นนี่ ชงกินกับกาแฟ ติดแล้วเด้ยาย ขมนิดนิด ขมแซ่บพี่น้อง ขมแซ่บเนี่ย เห็นบ่แซ่แดดส่องยาย นี่ ขมแซ่บ ส่งกินกับกาแฟบ่ค่อยอยากบ่ค่อยหิวข้าวเด้พี่น้อง เบิ่ง นี่ เอาใส่นิดนิดหนึ่ง เครื่องช้อนชากินช่วงกินกับกาแฟ อันนี้ฮากพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ฮากยายใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ ว่าสิมากลฮากมื้อนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นทาบ่ นี่ฮาก บดเป็นผง บดเป็นผงจ้ะ ฮากเพิ่น งามบ่พี่น้อง เบิ่งผึ้งดูพี่น้อง ยายสิเก็บเอาดอกไปทอด ยายสิทอดให้เบิ่งพี่น้อง สิเก็บเอาไปจักกำ เอาไปทอดกรอบนอกนุ่มในแหมแซ่บแซ่บพี่น้องดอกเพิ่นน่ะ นุ่มๆ แซ่บอีหลีเด้ กรอบนอกนุ่มใน นุ่มๆ คือเรากินอันทอดไก่นี่ล่ะ เค เอฟ ซี นั่นน่ะ ใส่ถุงมือแล้วเป็นจั่งใดบุพี่น้อง คนบ่เคยเนาะ เอาไปทอดอีกเพิ่นยายสิทอดให้เบิ่ง ยาย จักสิเว้าหยังบุ <laughs> พู้นน่ะพี่น้อง งามหาย ใส่ถุงมือบ่ถนัด ป๊าดสเวนเดอร์ เห็นบ่ ย้านแต่กำอั่นผึ้งนั่นน่ะพี่น้องฮ้องจากแล้ว <laughs> พู้นน่ะเบิ่งป๊าดผึ้งแหมเบิ่งพู้นน่ะ โอ้ยมันตัวบี้บี้อยู่พี่น้องมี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  มีแต่ตัวใหญ่ๆ ฮ้วย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ยายบ่งัดเพิ่นดอกพี่น้อง ยายสิดึงเอาแต่ใบมัน เก็บเอาแต่ใบพอ เก็บเอาแต่ใบ รับแต่ว่าสิพาพี่น้องมากลเอาหากพุ่นน่ะพี่น้อง ขี้ดินเหนียวเหนียว ยายเลยบ่กลซ้ำ เอาแต่ใบมันนี่ล่ะ จั่งซี้ล่ะ ไปอบ เห็นบ่พ่อใหญ่ เลานั่งถ่าอยู่ในรถ กินข้าวตอนบ่ายแล้ว กินข้าวแล้วพ่อใหญ่เลาก็เงียบสามสิบนาทีก็ออกมานี่พี่น้อง เพิ่นนั่งรูดปัดรูดปัดอยู่ในอั่นรถ เก็บแบบปราณีตเด้พี่น้อง อื้อ เก็บเอาแต่ใบก็ยากยาก เห็นบ่ คันกินข้าวมาอิ่มใหม่ใหม่เสียแล้วข้าวก็สิออกทางปากแล้วนะ <laughs> ฮะ ยายเอาผ้าปิดปาก อือ เอาแต่ใบ ยายก็งัดเอาอยู่ หม้องใดงามงาม ค่อยเก็บเอา เอาไปตากเอาไปอบแห้ง เอาไปตากเอาไปอบแห้งก็เป็นเขียวเขียว กลิ่นเพิ่นสิคืออั่นชาเขียวแหมพี่น้องคือกันอีหลีเดะ แบบเดียวกันเป๊ะเลย กลิ่นคือกัน ชงกินกับกาแฟนี่ บ่ค่อยหิวข้าวก็แสดงว่าลดความอ้วนได้เดะเนาะพี่น้องนี่ ได้หลายไป ซั้นเอาใส่ตะกร้าก็ย้านเหี่ยวพี่น้องเด้อเอาใส่กระเป๋า นี่